สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Paknam536 ครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Volvo EX30 Performance ครับ รถยนต์ไฟฟ้าที่มีขนาดเล็กที่สุดจากทาง Volvo ครับ แต่คันนี้ไม่ธรรมดาเพราะเป็นรุ่น Performance แรงที่สุดด้วย ขับเคลื่อน 4 ล้อ 428 แรงม้า แรงบิด 526 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 3.6 วินาที โอ้โห เรียกได้ว่าตัวเลขนี้บ้าระห่ำมาก ๆ เลยนะ วันนี้เนี่ยผมมีภารกิจที่จะต้องเดินทางจากบ้านไปยังพัทยานะครับ เพื่อทำการทดสอบรถมอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าพาหนะที่เราเดินทางวันนี้เราใช้รถยนต์ไฟฟ้านะ Volvo EX30 Performance ขับไปกลับพัทยาดูซิว่าจะใช้ไฟฟ้าขนาดไหน และวันนี้โอ้โหนี่ฮะฝนตกนะครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะสภาพบรรยากาศก็ <sighs> วันนี้ฝนตกหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลการขับขี่นิดนึง ตอนนี้จริงๆผมชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100%นะ แต่ว่าขยับรถนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เปิดแอร์รอสักพักหนึ่งแบตเตอรี่เลยลงมา 99 นะ range เหลือ 517 กิโล จริงๆ ถ้าชาร์จเต็ม 100%เขาบอกว่าวิ่งได้ 520 กิโลเมตรบนหน้าจอนะ แต่ว่าเข้าจริงเนี่ยตัวรถคันนี้ระยะที่เขาเคลมไว้คือ 480 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับ เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราจะ reset trip กันก่อนที่เราจะออกเดินทางกันนะครับ เรา reset trip ซึม reset trip เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกัน ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางไปยังสนามพีระนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะให้รถเนี่ย นำทางให้เราหน่อยนะครับ ใช้คำสั่งเสียงได้เลย นำทางไปสนามพีระเซอร์กิตนี่กำลังคำนวณอยู่เรียบร้อย เป็นไง โอ้ นี่แล้วก็ความเจ๋งของเขาคือคำนวณให้ด้วยว่าไปถึงตรงนั้นแบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะในตอนนี้รถคำนวณว่าไปถึงตรงนั้นจะเหลือแบตเตอรี่ 73%โอ้โห แต่ว่าวันนี้ฮะ ฝนตกยับยับเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า เราจะไปถึงตรงนั้นด้วยแบตเตอรี่เท่าไหร่นะ แล้วก็จริงๆผมต้องไปถึงตรงนั้นประมาณ8โมงนะ แอบ late นิดหน่อยนะ8โมง6นาทีแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบไป แต่ว่าโอ้ฝนตกหนักมากเลย ก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปแล้วกันนะ ไม่ต้องรีบครับเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้เราขึ้นมาบนทางด่วนแล้วนะครับ ผมเปิดเป็น Pilot Assist ให้เขาขับให้นะ นี่ดูข้อมูลของ Pilot Assist นะ ก็คือมีทั้ง Adaptive Cruise Control แล้วก็รักษาตัวรถให้อยู่กึ่งกลางช่องทางนะครับ ก็เราก็สามารถปล่อยมือแบบนี้แล้วปล่อยให้เขาขับได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาจะปล่อยให้เราขับไม่นานมากนะ ประมาณสัก 10-15 วินาที ก่อนที่เขาจะเตือนให้เราจับพวงมาลัยนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยนานเกินไประบบจะปิดไปนะครับ อันนี้การที่ผมทดสอบมา แล้วก็แผนที่ของเขาเนี่ยบอกข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ให้ด้วย อันนี้ดีนะ เพราะว่าตัวระบบปฏิบัติการของ EX30 เนี่ยเขาเป็น Google เต็มระบบนะครับ ก็ นี่เห็นไหม บอก มีนี่ดู มันมองเห็นรถรอบคันด้วยนะครับ อันนี้เหมือน Tesla เลยนะ คือจะมองเห็นรถรอบคันแล้วก็มองเป็นกราฟิกแบบนี้ แต่ว่าทั้งหมดนี้จะอัดอยู่ในหน้าจอเพียงหน้าจอเดียวที่เป็นแนวตั้งของตัวรถนะ ไซส์ประมาณ 12 นิ้วนะ ประมาณสัก iPad Pro นะ ไซส์ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ทำงานไหลลื่นดี ตัวช่วงล่างของรถในการขับบนความเร็วเนี่ย ผมว่า ช่วงล่างเขาดีนะ ถือว่ามั่นคงเลยแหละ แล้วก็ซับแรงกระแทกได้ดี มีความนุ่มนวล กำลังดีนะครับ ไม่ได้รู้สึกกระด้างมากนะ แม้ว่ารถจะมีพละกำลังถึง 428 แรงม้านะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 3.6 วินี้ถือว่ามันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แรงมากๆในราคาไม่ข้าม 2 ล้านบาท และเป็นแบรนด์ยุโรปด้วย โอ้โห เรียกได้ว่า เฮ้ย ขับเดินทางไกลผมว่า ในเนี่ยโซนคนขับกับผู้โดยสารผมว่านั่งโอเคนะ แต่ว่าผมเคยลองนั่งโดยสารด้านหลังของเจ้า EX30 แล้วนะ บอกเลยว่า มันร้อนไปหน่อยนะครับ ด้วยความที่รถมันมีแอร์แค่ด้านหน้านะ แล้วก็หลังคาเขาเป็นหลังคากระจกนะครับ แดดเมืองไทยมันกลางวันมัน 40 นะฮะ เพราะงั้นก็เลยจะรู้สึกร้อนสักนิดนึงเวลาขับ EX30 ช่วงตอนกลางวันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ แล้วดูผมจะอัปเดตเรื่อยๆว่าการใช้งานขับขี่เป็นอย่างไรครับ แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยระบบช่วยเหลือการขับขี่ของ EX30 เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะ ผมเคยลอง test แบบว่าใช้ ความเร็วแบบไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่าเป็น condition ที่เป็นโค้งองศาแคบนะครับ พบว่า EX30 เนี่ยสามารถเข้าโค้งได้นะครับ เป็นโค้งสนามบินสุวรรณภูมิที่เลี้ยวเข้าถนนบางนาตราดนะ โค้งนั้นค่อนข้างแคบนะ EX30 สามารถเลี้ยวเข้าได้นะ ซึ่งโค้งตรงเนี้ยรถที่สอบผ่านจุดนี้เนี่ยมีไม่กี่รุ่นนะ ก็จะมี Tesla ทุกรุ่นกับระบบ Autopilot ของ Tesla นั้นเข้าได้นะครับ มีตัวของ Pilot Assist ใน BMW สามารถเข้าได้นะครับ แล้วก็มีเป็น EX30 เนี่ยแหละที่สามารถเข้าได้ ถ้าเป็น XC40 กับ C40 อันนั้นหลุดโค้งหมดเลยนะ ก็คือตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่ใน EX30 เนี่ยจะเป็น generation ที่ใหม่กว่านะครับ อันนี้จากการทดสอบของผมนะ เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ไปดูเต็มๆได้ในอีกลิงก์หนึ่งนะ ผมจะทิ้งไว้ให้ อันนั้นจะละเอียดกว่า อันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าผมเอามาใช้งานแบบ ใช้งานขับขี่เดินทางไกลเนี่ยตั้งความเร็ว 120 เลยนะ ดูซิมันเป็นยังไงนะฮะ ก็คร่าวๆ รถขับดีนะ ช่วงล่างดี ระบบช่วยเหลือการขับขี่ดี แล้วก็เก็บเสียงดีนะ เสียงในรถเนี่ยดังอยู่ประมาณ 65 เดซิเบลเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ ถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าคันมันเล็กเนี่ย คันนี้โอเค แต่ถ้ามองหาความคุ้มค่าเนี่ย ผมยังเชียร์ให้ขยับไป XC40 Rear Wheel Drive มากกว่านะ ถ้าสำหรับคนที่เป็นสาย Volvo แต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสยี่ห้อเลย ก็แนะนำไป Tesla Model Y ตัว Rear Wheel Drive จะคุ้มกว่า เพราะว่าคันนั้นรถมันใหญ่กว่าเยอะเลย อันนี้ดูโค้งขวาเห็นไหม โค้งขวาปุ๊บ รถพาเข้าโค้งได้แบบนี้เลยอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องจับพวงมาลัยนะครับปล่อยมือได้เลยเนี่ยรถพาเข้าโค้งให้ได้โดยอัตโนมัติโอ้โหเนี่ย ระบบ Pilot Assist ของ Volvo ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมนะ แต่ EX30 นี้ถือว่ายอดเยี่ยมเข้าโค้งยาวๆเลยนะเนี่ยยาวๆเลยมือผมอยู่นี่นะ <laughs> ปล่อยรถมันเข้าโค้งไปนะนี่พอทางตรงปุ๊บ กลับมาตั้งตรงให้โอ้โห เฉียบครับเฉียบ ถือว่าดีนะระบบช่วยเหลือการขับขี่เขาดีมาก เดี๋ยวช่วงต้นคลิปเนี่ยผมจะทดสอบค่อนข้างแบบรวบรัดนิดนึงนะครับเนื่องจากผมมีเวลาค่อนข้างจำกัดนะเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าถ้าเราใช้ความเร็วต่างๆเนี่ยมันจะกินไฟเท่าไหร่อย่างตอนนี้เราใช้ความเร็วล็อกอยู่ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถจะใช้ไฟฟ้าอยู่ประมาณ 18 ถึง 20 กิโลวัตต์อาวต่อ100 กิโลเมตรนะครับ แล้วแต่จังหวะนะเนี่ยเห็นนะมันจะกินอยู่ประมาณเนี้ย20นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลดความเร็วลงมาใช้ที่110นะแล้วเดี๋ยวมาดูว่า มันจะใช้ไฟฟ้าประมาณไหนตอนนี้กำลังชะลอความเร็วนะครับ ฝนตกอีกแล้วนะก็เบานิดนึงครับ โอเคตอนนี้กลับมาที่ความเร็ว110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะล็อกไว้คงที่ตัวรถเนี่ยจะใช้ไฟฟ้าอยู่ประมาณ16 กิโลวัตต์อาวต่อ100 กิโลเมตรนะครับซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับตัวของ XC40 และก็ C40 ตัว All Wheel Drive นะจะกินอยู่ประมาณเนี้ย16 กิโลวัตต์อาวต่อ100นะครับแต่ตอนนี้ โอ้ฝนตกพอสมควรนะครับ อาจจะต้องเบาทางนิดนึงแต่ไม่ว่าฝนจะตกเนี่ยก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะด้วยความที่เขาเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็เราจะรู้สึกได้เลยว่า รถมันเกาะถนนดีแต่เอาเข้าจริงเวลาขับทั่วๆไปเนี่ยถ้าเทียบระหว่างตัว Rear Wheel กับตัว All Wheel Drive เนี่ยไม่ได้ต่างมากนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้กระแทกคันเร่งหนักๆเนี่ยเขาจะทำงานแค่มอเตอร์หลังนะครับแล้วก็มอเตอร์หน้าจะทำงานต่อเมื่อเราต้องการอัตราเร่งสูงๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เวลาเราเปิดระบบขับ4เนี่ยเขาถึงจะเปิดการทำงานของระบบขึ้นมาตอนนี้เราใช้แบตเตอรี่ไปแล้ว 10% นะครับระยะทางที่เราขับมา 40.2 กิโลเมตรนะครับก็ คาดการณ์เบื้องต้นนะครับ1ชาร์จของเจ้า EX30 Performance คันนี้ขับแบบนี้เลยนะวิ่งได้ประมาณ400 กิโลเมตรเลยทีเดียวถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เพราะว่าตัวรถเนี่ยใช้มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อนะ428 ม้าเลยนะครับ0 ถึง 100 3.6 วินาทีแล้วก็ไซส์แบตเตอรี่ของเขาเนี่ย64 กิโลวัตต์อาวนะครับเคลมไว้1ชาร์จ460 กิโล วิ่งจริงได้ประมาณ400 กิโลเมตรนี้ถือว่าระยะกำลังสวยนะครับแต่นี่คือแค่เบื้องต้นเท่านั้นเรา test ไปแค่ไฟฟ้า 10% เดี๋ยวเราขับให้จบทริปเลยแล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณกันแบบเป๊ะๆกันดีกว่าว่า เจ้าคันนี้มันจะวิ่งได้จริงๆแบบใช้งานเดินทางไกลมันจะขับได้ไกลสักแค่ไหนนะครับแต่เบื้องต้นผมคิดว่าคันนี้400 กิโลไปได้แน่ๆครับ อย่างที่ผมย้ำนะครับว่า EX30 เนี่ยข้อเด็ดของเขาก็คือตัวระบบ Pilot Assist ที่มันฉลาดมากนะครับ
In 600 meters, slight right.
เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยสิ่งนี้ครับ เรามาลองแรมนี้นะครับดูโค้งขวา ปล่อยเขาไปเองเลยนี่มี10ล้อให้ด้วยอ้าวดู ไปเองเลยมืออยู่นี่มืออยู่นี่ ปล่อยไปเลยได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะแต่ก็จะมีเตือนให้จับพวงมาลัยหน่อยนะครับ แต่ว่าคร่าวๆเนี่ยรถเข้าโค้งได้นะครับ เดี๋ยวเร่งเพิ่มจึ๊บ จึ๊บ โอเคน้องเริ่มร้อง <laughs> โอเคกลับมาแล้วเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเจอทางร่วมทางแยกเนี่ยแบบด้านหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ดูสิ ฮึบ เฮ้ยเขาพยายามจะไปเส้นนี้ต่อครับโอ้ไม่ได้นะไม่ได้นะ เราต้องไปทางนี้นะครับ คือตัวระบบ Pilot Assist ของ EX30 เนี่ยถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับ XC40 กับ C40 ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ย ถือว่าฉลาดแล้วนะEX30 ถือว่าฉลาดกว่าเยอะเลย เพราะว่าเวลาเจอแบบถ้าทางตรงๆเนี่ยอันเนี้ยทำดีทุกรุ่นนะรถจีนก็ขับดีนะถ้าทางตรงๆเนี่ยทีนี้มันวัดกันที่ทางโค้งเนี่ยนะครับทางโค้งของตัว EX30 เนี่ยถือว่าทำงานได้ยอดเยี่ยมมากกว่ารุ่นพี่หลายๆรุ่นนะ คือมันเทียบเท่ากับพวก Tesla ไปแล้วอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทางแบบทางโค้งแคบๆเนี่ย เราก็ต้องขับด้วยความเร็วตามพิกัดทางนะพิกัดทางคืออะไรก็คือถ้าป้ายเตือนความเร็วเนี่ยเขาขึ้นเตือนว่าอ่ะตรงเนี้ยให้วิ่งอยู่50เนี่ยเราก็ต้องปรับตัว Pilot Assist ให้เหลือ50นะเขาจะไม่ได้ชะลอความเร็วตามป้ายจราจรนะครับถ้าอย่าง Tesla เนี่ย Tesla มันจะมีแผนที่จราจรในตัวรถนะครับถ้ามันรู้ว่าตรงนี้พิกัดทางจำกัดไว้90หรือจำกัดไว้120เนี่ยแล้วเราเซตไว้ในรถว่าให้ขับรถตั้งความเร็วสูงสุดตามพิกัดทางเนี่ยเขาจะทำตามนั้นให้เลยนะคือ Tesla มันจะทำแบบนั้นได้นะแต่ของ Volvo ยังไม่มีนะระบบแบบนั้น แต่คือของ Tesla มันก็ทำมาเวอร์จริงนะ <laughs> ให้เยอะกว่าคนอื่นนะครับก็คร่าวๆก็คือ EX30 ถ้าใช้งานทั่วไป เดินทางไกลด้วย Pilot Assist เนี่ยเชื่อใจได้นะอันนี้เชื่อใจได้เลยคุณสามารถปล่อยมือขับรถแบบนี้แล้วนั่งชิวๆได้นะครับตัวรถยอมให้คุณทำได้นะ โอเคนะรถคันนี้ถือว่าโอเคนะถ้าขับแบบ ใช้งาน2คนเนี่ยโอเคแต่ถ้าเกิดใช้งานเชิงครอบครัวผมว่าที่เก็บของมันแอบน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูนะว่าที่เก็บของผมมันแบบ ผมใช้เต็มอ่ะวันนี้ผมใช้เต็มเลยนะซึ่งเมื่อเช้าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าฝนมันตกนะครับแต่ว่าของผมเอาไว้ในรถหมดแล้วแหละเดี๋ยวผมไปถึงปลายทางปุ๊บเดี๋ยวผมเอาให้ดูว่าของผมเยอะขนาดไหนสำหรับ EX30 เนี่ยถ้าถามว่า ใครเหมาะกับรถคันนี้นะครับเอาเข้าจริงนะผมว่าเหมาะสำหรับคนที่ใช้รถแบบเนี่ยขับกันอยู่2คนนะแล้วก็นานๆทีจะมีผู้โดยสารตอนหลัง อันนี้จะใช้ EX30 ได้นะผมว่าโอเคเพราะว่า ด้วยความที่เบาะนั่งโดยสารตอนหลังอ่ะมันไม่มีแอร์นะแล้วก็ช่องแอร์ของรถมันไม่ได้ใหญ่นะช่องแอร์ค่อนข้างเล็กเนี่ยช่องแอร์ของเขามันค่อนข้างเล็กนะลมแอร์มันจะเป่าไปข้างหลังได้ก็ต่อเมื่อตรงกลางเนี่ยต้องปรับมาแบบนี้นะแล้วก็เปิดลมแอร์แรงๆเลยมันถึงจะถึงด้านหลังซึ่งถ้าเป็นการใช้งานเชิงครอบครัวแบบถ้ามีผู้สูงอายุนั่งหลังหรือมีเด็กเล็กนั่งหลังเนี่ยEX30 ผมว่ายังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับเป็น XC40 ยังตอบโจทย์กว่านะ XC40 Rear Wheel Drive ก็ ราคาอัพขึ้นไปจาก EX30 ประมาณ 100,000 บาทนะ ถ้าอัพจาก Performance ขึ้นไป แต่ถ้าเกิดคุณซื้อมาเชิงใช้งานครอบครัวอยู่แล้วไม่ได้เน้นขับซิ่งหมายความว่าคุณเล็งตัว EX30 Long Range อยู่ ซึ่งเอาเข้าจริง XC40 Rear Wheel Drive เนี่ยก็แพงกว่า EX30 Long Range แค่ 200,000 บาทนะ คุณได้รถที่ใหญ่กว่าที่เก็บของเยอะกว่าเบาะหลังมีแอร์มีม่านบังแดดให้ด้วย รถมันจบกว่าที่เก็บของอะไรเยอะกว่าอเนกประสงค์กว่านะคือถ้าจะซื้อ EX30 เนี่ยผมเชียร์ให้มา Performance เลย เพราะว่ามันขับสนุกจริง แล้วก็มันแรงจริง แล้วมันก็วิ่งได้ไกลนะแล้วมันก็สนุกขับสนุกเลย คือคนที่ซื้อรถเน้นขับสนุกเนี่ย เขาไม่ได้เน้นแบบขนของเยอะอยู่แล้ว EX30 Performance เนี่ยถึงจะโอเค ถ้าซื้อตัว Long Range เนี่ยเหมือนมันเสียดายของนิดนึง คือคุณเพิ่มเงินนิดเดียวจริงๆ เพิ่มเงินนิดเดียว คุณได้ Performance แล้ว โอเค เดี๋ยวเราขับถึงปลายทางเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราสรุปให้ดูกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ขับมาถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อย เหลือแบตเตอรี่ 72% หมายความว่าเราใช้ไฟฟ้าไปทั้งหมด 27% นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตมา test รถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันนะฮะ แต่ว่าผมยังไม่ได้พาคุณผู้ชมไปดูเลยว่าของมันเยอะแค่ไหนเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าของที่ผมขนมาในวันนี้มันเยอะมากน้อยแค่ไหน มาเปิดดูท้ายรถกันฟึบนี่ข้างหลังใส่กระเป๋า Racing Suit นะครับ1ใบเต็มนะ ตรงนี้มันใส่ของแบบเล็กๆน้อยๆได้นิดหน่อยนะ แต่ว่ากระเป๋า Racing Suit ใบเดียวคือเต็มเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ของเนี่ยมันต้องลามมาที่เบาะหลังนะครับ นี่ มีกระเป๋าหมวกกันน็อกอีกใบหนึ่งอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ แล้วก็พวกกระเป๋าสะพาย อันนี้จริงๆอันนี้ไว้ข้างหลังได้นะ แต่ผมไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็มีกระเป๋ากล้องเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่านะฝนก็ตกนะครับ เพราะเดี๋ยวเราเดินทางกลับเนี่ยระยะทาง 100 กิโลเมตรนะครับ รถคำนวณว่าจะเหลือไฟฟ้า 45% ที่ปลายทางนะ ตอนนี้เรามีแบตเตอรี่อยู่ 71% นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกลับกัน ตอนนี้ผมอยู่บนทางด่วนมอเตอร์เวย์นะ ความเร็วที่ใช้ยืนพื้นอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วผมก็เปิด Pilot Assist ให้รถขับให้ ซึ่งตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะ แล้วก็ถนนค่อนข้างเปียกแฉะเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยให้ feeling ที่ผมว่ามอบความมั่นใจที่ดีเลยนะมันนิ่งดีนะครับมันนิ่งเลยแหละ ทำให้เรารู้สึกว่ามันกล้าใช้ความเร็วนะฮะ โอ้ใช้ได้นะ คือรถคันนี้ผมว่าขับทางไกลก็โอเคนะ ถ้าไม่ติดว่ามันเล็กไปหน่อยเนี่ย ผมว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจมากๆอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย แล้วก็รถเนี่ยก็รายงานเลยนะว่าถ้าเกิดคุณขับเร็วแบบนี้เนี่ย เห็นไหม ตอนแรกผมขับไม่เร็วนะ เขาคำนวณว่าแบตเตอรี่น่าจะเหลือประมาณ 46% ที่ปลายทางเนี่ย พอขับเป็น 120 ปุ๊บเนี่ย เขาเลยคำนวณใหม่ว่าจะไปถึงที่ประมาณ 44% นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าจะไปถึงที่ความจุ 44% หรือไม่ รอดูกัน เรามาดูที่กราฟแสดงการใช้พลังงานของตัวรถกันสักหน่อยนะ ตอนนี้ผมล็อก Pilot Assist ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยตัวรถก็โชว์ตลอดเลยนะว่าการใช้พลังงานแบบ Real Time เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคำว่า current consumption เนี่ยขึ้นมาให้ดูแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ดูเอาเลยว่าตอนนี้ มันเป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเราวิ่งแบบนิ่งๆ บนทางเรียบเนี่ย มันจะใช้ไฟประมาณ 20 กิโลวัตต์อาวต่อร้อยนะครับ แต่ถ้ารถมีการแบบคันหน้าเริ่มชะลอนิดนึงเนี่ย มันก็จะปั่นไฟกลับทันทีนะ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าน้อยลง โอ้แล้วก็มีเป็นกราฟสรุปออกมาให้เลยนะว่า การขับขี่ของเราย้อนหลังไปเป็นยังไงนะครับ เนี่ย 50 กิโล 100 กิโลเลือกได้นะ ซึ่งตอนนี้ขากลับเนี่ยผมจะให้ Pilot Assist ขับพากลับบ้านเลยนะ ไปยังสถานีชาร์จก่อนนะ เพราะว่าผมก็อยากลองเหมือนกันว่าถ้าชาร์จ DC ที่ตู้ PTT EV Station สาขาประจำของผมเนี่ย <laughs> ไฟมันจะเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูนะครับ เข้าสู่การขับขี่ยามค่ำคืนครับ ตอนนี้เราใช้แบตเตอรี่ไปแล้ว 50% นะครับ มาดูกันว่าเราขับไปกี่กิโลเมตรนะ นี่ เราขับไปทั้งหมด 171 กิโลเมตรนะครับ ใช้ไฟฟ้าไป 50% นะ แล้วก็ดูกราฟพลังงานเนี่ย ตอนแรกผมจะ บอกได้ไหมอ่ะ ผมซิ่งมากเลย <laughs> คือขับแบบยืนหนึ่งสุดๆนะครับ แซงทุกคันบนท้องถนนนะ แต่ตอนนี้กลับมาขับปกติแล้ว เปิด Pilot Assist นะ ก็ 1 ชาร์จนะ ถ้าขับแบบยืนหนึ่งนะ จะวิ่งได้ 340 กิโลเมตร <laughs> ตามมาตรฐานของผมนะครับ ยืนหนึ่งคือแบบ ไม่ใช่ความเร็วเนี้ย เอางี้ดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ 90 ไม่ใช่ 120 แน่นอนนะครับ วิ่งแบบ top speed แต่ผมไม่ถ่ายมาลงนะครับ ผมให้ดูตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวดราม่าเปล่าๆนะครับ เอาว่า เอาไว้แซงอ่ะ คือคุณผู้ชมก็รู้นะขับ มอเตอร์เวย์อ่ะ เลนขวามีไว้แซง แต่พ่วงมีไว้แช่นะ สุดท้ายเลนซ้ายเร็วสุด เนี่ยเจอประจำเลย น่าเบื่อสุดๆเลยนะครับ ผมก็เนี่ยลงมาวิ่งเลน3ดีกว่า สบายๆนะ แล้วว่าถ่ายคลิปให้ทุกคนดูกัน ก็ประมาณนี้นะครับ 1 ชาร์จของ Volvo EX30 Performance ขับแบบเน้น Performance เลยเนี่ย 340 กิโลไปได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าอ่ะผมจะกลับมาขับแบบปกติแล้วดูกราฟไปก่อนนี้ ผมขับปกติมาสักพักหนึ่งแล้ว กราฟก็จะเริ่มสวยขึ้นนะ จะเห็นได้ว่าปกติเนี่ยกราฟคือยกทะลุ100นะ เห็นไหมนี่ก็จะเริ่มนิ่งๆอยู่แถวประมาณ 20 นะ เนี่ยวนไปวนมาแถวๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่แบตเตอรี่คงเหลือ 45% เลย แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองตัวรถบอกว่าอยู่ที่ 18.8 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร เราขับไป 196 กิโลเมตร ใช้ไฟฟ้าไปทั้งหมด 54% นะครับ เพราะเราสตาร์ทที่แบตเตอรี่ 99% นะครับ เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ เราใช้ไฟฟ้าไปทั้งหมด 54% นะ สเปคของรถคันนี้คือแบตเตอรี่ 64 กิโลวัตต์อาว เพราะงั้นคูณ 0.64 เท่ากับว่าเราใช้ไฟฟ้าไป 34.56 กิโลวัตต์อาวนะครับ กับระยะทาง 196 กิโลเมตรนะครับ 3456 นะ เอา 196.7 หาร 34.56 นี่ ไฟฟ้า 1 หน่วยวิ่งได้ 5.69 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรามาคำนวณกันอีกทีหนึ่งเอา 196.7 หาร 54 นะครับ นี่เท่ากับว่ารถคันนี้ 1 ชาร์จวิ่งได้ 364 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐานการขับขี่ของผมนะ ก็ตีกลมๆประมาณ 360 กิโลนะครับ 1 ชาร์จสูงสุดของเขา แต่เอาเข้าจริงนะ ถ้าขับแบบคันเร่งนวลๆเนี่ย ผมว่า 400 โลไปได้แน่ๆนะ แต่ว่าอันนี้คือเนี่ย คุณดูกราฟพลังงาน เห็นป่ะ นี่ตอนแรกขับนวลๆเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขับแบบปี๊ดเลยยืนหนึ่งนะ แล้วก็นวลๆเสร็จปุ๊บ แล้วก็ยืนหนึ่งอีกรอบหนึ่งนี่ ตัวเลขออกมาประมาณนี้ ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ ก็ถือว่า Volvo EX30 Performance เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แรงเอาเรื่องเลยนะ เพราะงั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองการชาร์จกันบ้างดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรนะ ผมมาลองชาร์จที่สถานีชาร์จเดิมนะ PTT EV Station สาขาเดิมที่ผมชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นเนี่ย ผมก็มาชาร์จที่นี่แหละครับ มาเปิดดูนะ ต้องบอกว่าหัวชาร์จหนักนิดนึง <laughs> ชาร์จ เสียบเรียบร้อย ไป ลองชาร์จกัน นี่ QR code ยังอยู่นะเจ้านี้ <laughs> อันเก่าๆนี้เริ่มหลุดๆแล้ว ไม่รู้โดนแกะหรือเปล่า เราเริ่มชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต้องบอกว่าโอ้ ขับซิ่งนี้มันขับดีจริงๆนะ Volvo EX30 Performance เนี่ย โอ้ขับมันมากเลยโอ้นี่แมลง ติดเต็ม เรียกได้ว่าเก็บกันอารยธรรมกันมานะครับ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับสนุกมากๆอีกคันหนึ่งเลยนะครับ คันนี้ ขับดีจัดๆนะครับ ไฟเข้านะครับ ตอนนี้เป็น low priority เก่งจริงๆนะครับ ซึ่งตามสเปคของ Volvo EX30 คันนี้นะครับ กำลังไฟในการชาร์จ AC อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์นะ ส่วน DC อยู่ที่ 153 กิโลวัตต์ แล้วก็ range ในการขับ 1 ชาร์จของตัว Performance เนี่ยอยู่ที่ 460 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับ ก็ ด้วยความที่สถานีชาร์จเมืองไทยเอาจริงนะถ้าเอาแบบเจ้าตลาดอะไรก็เป็น PTT EV Station นี่แหละ สถานีชาร์จเขาเยอะนะแต่ว่าไฟมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะเนี่ยอย่างตอนนี้มาชาร์จรถแบตเหลือ 45% เนี่ยไฟมันเข้าอยู่ 57 กิโลวัตต์เองเนี่ยดูดิ โอ้ไฟเข้าแบบขี้เหร่มากเลย <laughs> นะก็ ชาร์จรูนะครับซึ่ง จากที่เราคำนวณไว้นะครับว่ารถคันนี้ใช้ไฟฟ้าไป 34.56 ใช่ไหมใช้ไป 34.56 กิโลวัตต์อาวใช่ไหมถ้าเกิดเราชาร์จ DC on peak แบบเนี้ยคูณ 7.7 เท่ากับว่าค่าไฟอยู่ที่ 266 บาทนะครับ กับระยะทางที่ขับไป 196.7 กิโลเมตรเนี่ยค่าไฟเนี่ยกิโลเมตรละ 1.35 บาทนะ ถ้าชาร์จเป็น DC on peak แบบเนี้ยที่ค่าไฟค่อนข้างโหดนะเนี่ยถ้าชาร์จไฟบ้านนะครับจะอยู่ที่กิโลเมตรละ 66 สตางค์เท่านั้นนะครับสำหรับ Volvo EX30 แต่ถ้าเรามาอย่างเงี้ยเป็น ชาร์จ DC on peak ค่าไฟมันก็จะราคาจะสูงหน่อยนะครับจะราคาจะเดือดกว่าพอสมควรนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะอันนี้คือการใช้งานของเจ้า Volvo EX30 รุ่น Performance นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรุ่นที่ผมแนะนำให้ซื้อได้เลยนะครับ EX30 Performance เป็นรุ่นที่แนะนำให้ซื้อได้นะครับสำหรับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ ชอบรถแรงๆช่วงล่างดีๆนะครับแล้วก็มีความอเนกประสงค์บ้างคือถ้าเราเปรียบเทียบตัวรถแบบ เอาเรื่องความแรงเนี่ยEX30 Performance คันนี้แรงจริงนะ0 ถึง 136 ปี ตึงนะแล้วก็ช่วงล่างดีนะซับแรงกระแทกดีเกาะถนนดีนะเนี่ยอย่างผมลองขับแบบ ยืนหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมยืนหนึ่งเลย เฮ้ยเอาอยู่นะรถแบบไปแบบซอกแซกอะไรเนี่ยคล่องตัวมากๆเลยนะครับมันทำให้เรารู้สึกอยาก กดคันเร่งอยากกดอยากซับอยากตึงนะคันนี้เป็นรถที่ขับดีมากๆจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าแล้ว EX30 Long Range พอไหมคือถ้าซื้อ Long Range ตัว EX30 Long Range นะผมพูดจริงนะมา Performance ดีกว่านะครับราคาต่างกันแค่แสนเดียวนะครับถ้าผ่อนก็ต่างกันไม่กี่พันนิดเดียวจริงๆไม่ได้ต่างมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะซื้อใช้งานนะครับซื้อแบบรถยนต์ไฟฟ้าใช้งานแต่แบบขอแบรนด์ Volvo เพราะว่าแบบชอบ Volvo อะไรอย่างนี้ก็เชียร์ไป XC40 Rear Wheel Drive มากกว่านะเพราะว่าคันนั้นเนี่ยราคา 1.99 ล้านบาทแพงกว่า EX30 Long Range แค่ 200,000 เองนะครับแต่คุณได้รถคันที่ใหญ่กว่ามีแอร์หลังมาให้ที่เก็บของเยอะกว่ามีม่านบังแดดให้อีกนะครับคุ้มกว่าเยอะนะ EX30 เนี่ย มันเป็นรถเล็กๆนะครับส่วน XC40 ตัว Rear Wheel Drive เนี่ยเป็นรถที่แบบมันเริ่มใหญ่แล้วแล้วก็ใช้งานอเนกประสงค์เนี่ยผมว่าคันนั้นมันโอเคกว่าเยอะเลยนะถ้าแบบเปรียบเทียบกับ EX30 เนี่ย ซึ่ง EX30 เนี่ยถ้าคุยในเชิงของการใช้งานเนี่ยอย่างที่ผมให้ดูนะครับว่าข้างหลังเนี่ยผมใส่กระเป๋า Racing Suit เนี่ยไซส์มันก็ประมาณผมว่าประมาณถุงกอล์ฟนะก็คือใบเดียวจบเลย คือไม่งั้นก็ต้องเอาของ turn ขึ้นไปบังกระจกมองหลังนะครับ ซึ่งผมว่ามันจะทำให้เรา ขับรถยากเปล่าๆ ก็โดยสรุปเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ Volvo EX30 เนี่ยผมแนะนำให้มารุ่น Performance เท่านั้นนะ แนะนำให้มา Performance เท่านั้น ไม่งั้นก็เล่นตัวแบบเริ่มต้นก็ได้นะ ตัวเริ่มต้นก็ราคาดีนะ 1.59 ราคาดีนะ เพราะว่าตัวพรีเมียมมันขยับมันเป็น 1.79 เนี่ยราคามันเริ่มโดดแล้ว มันก็ใส่ของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่มมาพอสมควรนะครับ แต่ว่าแหม มันก็เสียดายนิดนึงนะ คืออีกนิดนึงก็มา Performance ได้แล้วอะคือมันเหมือนกับว่าเขาตั้งราคามาเพื่อถ้าคุณไม่เอาตัวถูกคุณก็เอาตัวท็อปไปเลย <laughs> เพราะตัว long range นี่คือแบบมันเฉยๆอ่ะผมเฉยๆแล้วนะ เพราะว่า ตัวกลางมันแบบไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าเป็นตัวแบบ Performance เนี่ยคือมันยอดเยี่ยมนะซึ่งถ้าเรามาดูสเปคกันดีๆนะ อ่ะตัว ถูกสุดเนี่ยที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ยรุ่น Core นะครับรุ่น Core เนี่ยก็ได้มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวขับเคลื่อนล้อหลัง 272 แรงม้า แรงบิด 340 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 5.3 วิ แบตเตอรี่ 64 กิโลวัตต์อาวนะ แล้วก็ชาร์จ AC 11 กิโลวัตต์ DC 153 กิโลวัตต์ ซึ่งต้องบอกว่า Volvo EX30 เนี่ยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัว Performance เนี่ยแบตเตอรี่มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นแบต 64 กิโลวัตต์อาวชาร์จ DC 153 กิโลวัตต์เท่ากันหมดนะครับ แต่ว่าที่ต่างกันจริงๆ คือ เรื่องของระบบขับเคลื่อนเนี่ยที่รุ่น Core นะครับตัว 1.59 เนี่ยจะใช้เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง ส่วนรุ่น Ultra เนี่ยหรือรุ่นกลางนะครับจะใช้เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังเหมือนกับรุ่น Core เลยแต่ความต่างคือเขาจะเพิ่มเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งที่มันมากกว่านะครับแล้วก็ตัวของออปชันต่างๆเนี่ยในรุ่น Ultra เนี่ยมันจะให้เต็มนะครับแต่ถ้าตัว Performance เนี่ยก็คือเพิ่มเรื่องของความแรงเข้ามานะครับแต่โอ้โห คุณผู้ชมตัว Ultra กับตัว Performance ต่างกันแสนเดียวแล้วแบบ ความแรงของรถมันผิดกันแบบมหาศาลนะครับ ก็เลยแนะนำมา Performance ดีกว่า คือถ้าคุณจะซื้อ EX30 รุ่น Ultra ผมเชียร์ไป XC40 คุณไม่ผิดหวัง นะXC40 Rear Wheel Drive เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน มันคุ้มจริง นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Volvo EX30 Performance ย้ำอีกรอบ ซื้อ Volvo EX30 ต้อง Performance เท่านั้นนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์การทดสอบแบบนี้เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับเนี่ยใช้งานแบบจริง ๆ จังๆเนี่ยมันประมาณนี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ Paknam536 ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ